อิปิภะวาระสัมสัำโทชาละสัำโนขะโลวิอะตะัตตปุสสะมะระสทเทมะสาพุทธภะวาติฆะโทนังนุตวะถาติสาธรรมริโรนุตถูกะโตสุปันนจ,จะวิพุทธมาหังอคะโสติอิปิภะวาระสัมสัมโทชาละสัำโนขะโลวิอะตะัตตปุสสะมะ รสัทเทมะสาพุธภาวาติคาโทนังนุตวถา,าธิสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนจ,จวิพุธมาหังอคัโสติอิปิภวาระสามสำโทชาลสำโนคโลวิอะตะปุสสะมะระสัทเทมะสาพุทธภาวาติคาโทนังนุตวถา,าธิ สาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปัน,นจ,จะวิพุตมาหังอาคะโสติอิปิภาวาระสัมสัมโทชาลสามโนคะโลวิอัตตปุสะมะระสัตเทมะสาพุทธภาวาติคาโทนังนุตวาาถาธิสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปัน,นจ,จะ วิพุธมาหังอะคาโสติอิปิภะวาระสามสัำโทชาละสำโนคะโลวิอตะตตปุสสะมะระสัตเทมะสาพุทธภาวาติคาโทนังนุตวะถาธิสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนจะวิพุธมาหังอะคาโสติ อิปิภะวาระสัมสัำโทชาละสำโนคะโลวิอัตตปุสสะมะระสัตเทมะสาพุธภาวาติ้ะโทนังนุตวะถาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนจะวิพุทธมาหังอะคโสติอิปิภะวาระสามสัำโทชาละสำโนคโลวิอะัตตะปุสสะมะ ระสัตเทมะสาพุธพะวาติฆาโทนังนุตวะถา,าธิสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนจะวิพุตมาหังอคโสติอิปิภะวาระสัมสัมโทชาละสัมโนคโลวิอตะตปุสสะมะระสัตเทมะสาพุทพะาวาติฆาโทนังนุตวะถา,าธิ สาธรรมริโรนุทูกะโตสุปนันนจะวิพุธมาหังอะคาโสติ